ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสงสัยเคลือบแคลงในพระพุทธ
ในพระธรรม ในพระสงฆ์ หรือในข้อปฏิบัติจะพึงมีบ้างแก่ภิกษุแม้รูปหนึ่ง พวกเธอจงถามเถิด อย่าได้มีความร้อนใจในภายหลังว่า พระศาสดาอยู่เฉพาะหน้าว่าแล้ว เรายังมิอาจทูลถามพระผู้มีพระภาคในที่เฉพาะหน้า แม้ครั้งที่สาม ภิกษุเหล่านั้นก็พากันนิ่ง Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yaṃ kho pana bhikkhave satthu gāravenapi na puccheyyāma. ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บางทีพวกเธอไม่ถาม แม้เพราะความเคารพในพระศาสดา Sahāyako pi bhikkhave sahāyakassa ārocetūti. แม้ภิกษุผู้เป็นสหาย ก็จงบอกแก่ภิกษุผู้เป็นสหายเถิด Evaṃ vutte te bhikkhū tuṇhī ahesuṃ.
เมื่อพระ
ผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุพ วกนั้นพากันนิ่ง Atha kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadahoca: Acchariyaṃ bhante, abbhudaṃ bhante, evaṃ pasanno ahaṃ bhante imasmiṃ bhikkhusaṅghe natthi ekabhikkhussāpi kaṅkhā vā vimati vā buddhe vā dhamme vā magge vā magge vā paṭipadāya vāti. ลำดับนั้น ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้ว ข้าพระองค์เลื่อมใสในภิกษุสงฆ์อย่างนี้ว่า ความสงสัยเคลือบแคลง
ในพระพุทธ
ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในมรรค หรือในข้อปฏิบัติ
ที่ได้มีแก่ภิกษุแม้รูปหนึ่ง ในภิกษุสงฆ์นี้ ปัสสา